สวัสดีเจ้า วันนี้คนเมืองเหนือจะปาทุกคนมาแป๋งแก๋งผักหวานป่านะเจ้า ต๋อนนี้มันได้จื้อว่าผักหวานป่า แต่ต๋อนนี้เปิ้นก็ปลูกกั๋นในสวนพ่องก็มีแล้วนะเจ้า ปลูกในสวนในบ้านเนาะ มีกิ๋นสุดปี๋เลยนะเจ้า แต่ว่าหน้าแล้งนี่เนาะ เป๋นหน้าตี้ผักหวานเหมาะขนาดเลยนะเจ้า คนเหนือก็ได้มาสองห่อเจ้า วันนี้ว่าจะเอามาแก๋งใส่ป๋าแห้งเนาะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นตวยนะเจ้า แถวบ้านคนเมืองเหนือมันจะเขียมมดแดงเนาะ บ่ค่อยมีนะเจ้า มีก็ราคาแปงขนาดเลยนะเจ้า แล้วก็มันบ่ค่อยเต้งเนาะ ก็เลยบ่ได้แก๋งใส่มดแดงอย่างเขานะเจ้า วันนี้จะแก๋งใส่ป๋าหลิมแห้งนะเจ้า แล้วก็ใส่วุ้นเส้นแหมหน่อยเนาะ อ่อยวุ้นเส้นแหมหน่อยเมืองๆ นะเจ้า พริกแก๋งก็จะมีนะเจ้า พริกแห้ง หอมขาว หอมแดง กะปินะเจ้า ใผมีฮ้าก็ใส่ฮ้าไปตวยนะเจ้า คนเมืองเหนือบ่มีฮ้าตั๋วนะเจ้า ก็เลยจะใส่ฮ้าน้ำแตนนะเจ้า ต๋ำพริกจ๋นเลียกประมาณนี้นะเจ้า ตั้งน้ำเดือดๆ เลยเจ้า เอาพริกแก๋งลงไปแตวเลยนะเจ้า กวนไปกวนมาหื้อมันไหม้ดีๆ นะเจ้า แล้วก็ละไว้หื้อมันเดือดโบ๊ะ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 เนาะ พอมันเริ่มเดือดก็ใส่ป๋าแห้งลงไปเลยเจ้า อันนี้จะเป๋นป๋าหลิมแห้งเนาะ บ้านคนเมืองเหนือฮ้องป๋าหลิมนี่นะเจ้า หรือว่าป๋าช่อนนะเจ้า ต้มไปสักพักนะเจ้า พอน้ำแก๋งมันเดือดดีๆ นะเจ้า เอาผักหวานใส่ลงไปเลยเจ้า ใส่ลงไปแล้วก็กวนไปกวนมาหื้อมันยอบดีๆ นะเจ้า ผักหวานนี่ก็หน้านี่มันก็จะเหมาะจะลำนะเจ้า กวนไปกวนมานะเจ้า หื้อมันเข้ากั๋นดีๆ เจ้า หลายคนตั๊กมาถามว่า เยียะใดหื้อแก๋งน้ำมันสีนัวดีนะเจ้า ก็คือเคล็ดลับก็คือใจ๊พริกแก่นใหญ่นะเจ้า พริกแห้งแก่นใหญ่เนาะ พริกมาต๋ำพริกแก๋งเนี่ยนะเจ้านะ มันจะนัวดีนะเจ้า ก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะเจ้า ต๋ามใจ๋ชอบเลย ผงนัว ผงอร่อย ใผมักก็ใส่ลงไปได้เลยนะเจ้า แต่แก๋งผักหวานนี่คนเมืองเหนือก็จะใส่แต่น้ำปลาฮ้าอย่างเดียวนะเจ้า เพราะมันตึงหวานเหมาะละ แล้วก็อ่อยวุ้นเส้นไปเหียหน่อยนะเจ้า กวนไปกวนมารอวุ้นเส้นใก้สักหน่อยก็ใจ๊ได้แล้วนะเจ้า อี้ก็เหมาะขนาดเลยเจ้า เกียมตักใส่ถ้วยเลยเจ้า กลิ่นมันตึงหอมสอดๆ นะเจ้า เป๋นดีใค่อยากขนาดเลย พากย์ตวยก็ใค่อยากตวยแหมเตื้อเจ้า หน้าต๋าน่ากิ๋นก่อเจ้า ช่วงนี้หน้ามันแล้วเนาะ ถ้าใผมีก็ลองแก๋งสูตรนี้พ่องก็ได้นะเจ้า ลำเหมือนกั๋นเน่อ กับข้าวเหนือทำง่ายๆ ลำแต๊ๆ เจ้า ใผชอบคลิปนี้ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อคนเมืองเหนือตวยนะเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า